สวัสดีครับท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้จ่าพันธ์เกษตรชาวบ้านนะครับ ก็จะ พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะ มา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเกี่ยวกับการใช้ยากันยุงนะครับ ก็บางท่านหลายท่านอาจเจอปัญหานะครับในการใช้ยากันยุงนะครับ ขณะที่เราจุดนะครับ ก็โดยเฉพาะยากันยุงเมื่อเราจุดแล้วนะครับ เขาก็จะ ติดแล้วก็ไหม้หมดทั้งขดนะครับ บางครั้งบางทีนะครับเราจุดยากันยุงไว้แล้วก็ จำเป็นต้องออกไปธุระนอกบ้านนะครับ แล้วก็จะลืมดับยากันยุงนะครับ ก็วันนี้จ่าพันธ์นะครับมีเทคนิคดีๆที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับเผื่อนำไปใช้นะครับในการตั้งเวลาอัตโนมัติในการดับยากันยุงนะครับ ก็เดี๋ยวอุปกรณ์มีอะไรบ้างก็เราไปรับชมกันครับนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก็เป็นไส้แม็กแบบนี้นะครับ ก็เป็นไส้แม็กขนาดเบอร์สิบนะครับ ที่เราใช้กันนี่นะครับ ไส้แม็กแบบนี้นะครับ ก็เอาออกมาให้ ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับ เป็นไส้แม็กที่เราใช้งานนี่แหละครับนี่แบบนี้นะครับ จะเป็นตัวช่วยในการที่เราจะ ดับยากันยุงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาดูก่อนว่า ยากันยุงยาวประมาณเท่าไหร่ถึงจะ ดับนะครับ ก็จากที่ ได้ทดลองนะครับ ก็ประมาณนะครับที่ประมาณก็คือ ประมาณสิบเซนจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็วัดประมาณสิบเซนนี่ก็สิบเซนก็อยู่บริเวณตรงนี้ นะครับ ก็เราก็จะเอาเจ้าตัวแม็กนี้นะครับ มาไว้ตรงนี้นี่นะครับเอามาครอบไว้แบบนี้ นะครับ ก็เนี่ยถ้าเกิดเราจุดแล้วเขาก็จะเดินมาถึงตรงนี้ นะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้เขาก็จะดับ นะครับ ก็เดี๋ยว จะลองทดลองนะครับ นี่ก็ ประมาณ ห้าเซนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองจุดยากันยุงแล้วทดลองดูนะครับห้าเซนก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะ เริ่มลองจุดดูนะครับ เราก็ จุดยากันยุงก่อนเลยนะครับ เราจุดยากันยุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทดลองนะครับ ทิ้งระยะความยาวประมาณห้าเซนนะครับ ความยาวประมาณห้าเซนนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันครับว่า เขาจะดับด้วยอัตโนมัติได้จริงไหม รอประมาณครึ่งชั่วโมงครับ นี่ครับท่านผู้ชมผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ยเจ้าตัวที่เราติดตั้งไว้ในการที่เราจะ ใช้เป็นตัว ดับไฟยากันยุงอัตโนมัติเนี่ยนะครับเขาก็จะดับเจ้ายากันยุงแบบนี้นะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่ท่านผู้ชมสามารถนำเอาไปใช้ได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ก็ ถ้าท่านผู้ชมนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้จ่าพันธ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ